สวัสดีค่ะ วันนี้ออยจะมารีวิวแป้งลูกรักตัวใหม่นะคะ ที่ออยได้ลองใช้นั่นก็คือแป้ง EvorySnow Whitening and Oil Control นะคะ แป้งตลับสีฟ้าของ CutePress นั่นเอง
แป้ง EvorySnow Whitening and Oil Control นี่นะคะ คือ ออยใช้เพราะว่า ออยได้ฟรีมา คือ คือมันมีที่มาที่ไปทำไมถึงได้ฟรี เพราะว่าเพื่อนเราที่ทำงานเขาใช้แล้วหนึ่งครั้ง แล้วมันไม่เหมาะกับผิวหน้าเขา อีฉันก็เลยได้พระราชทานมานะคะ ได้พระราชทานมาจากเพื่อนร่วมงาน ซึ่งนางจะผิวขาวกว่าเรานางเป็นคนขาวเหลืองนะคะ ส่วนเราเป็นคนผิวสองสีนะคะ ไม่ดำแล้วก็ไม่ขาวนะคะ เป็นคนผิวสองสีนะคะ และเบอร์นี้คือเบอร์ เอ็น หนึ่ง เป็นผิวสำหรับผิวขาวธรรมชาตินะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าเบอร์ เบอร์ เอ็น หนึ่ง มันไม่เหมาะกับคนผิวขาวเหลืองนะ เราพูดเพราะว่าเพื่อนเราผิวขาวเหลือง นางไปซื้อมา สุดท้ายนางก็มอบสิ่งนี้ให้เราจ้ะ เพราะว่านางใช้แล้วหน้านางคล้ำ แต่พอเราเอามาใช้กับผิวเราหน้าเรามันไม่คล้ำนะคะ ซึ่งวันแรกที่เราใช้ แล้วแบบ เสียงรถ ซึ่งวันแรกที่เราใช้ ตอนช่วงเช้ามันยังไม่เท่าไหร่นะ ประมาณบ่ายสามโมงครึ่งหรือบ่ายสี่โมงอะเราไปเข้าห้องน้ำแล้วแบบเรามองไปที่กระจกคือแบบหน้ามันยังพุ่งอยู่เลยอะหน้ายังเนียนยังพุ่ง หน้ามันยังไม่มีน้ำมันอะมันยังไม่มันมันยังไม่ไหลเยิ้ม คือแป้ง มันอาจจะไม่เหมือนตอนที่เราแต่งหน้าเสร็จใหม่ๆในตอนเช้าใช่ไหม แต่ตอนบ่ายมันก็ไม่ได้แย่ หน้ามันยังคุมมันอะหน้าเรายังเนียนคุมมันอยู่เลย ซึ่งมันผ่านไปประมาณเจ็ดกว่าชั่วโมง หกเจ็ดกว่าชั่วโมงแล้วใช่ไหมก็นับเอาแล้วกันแต่งหน้าตั้งแต่แปดโมง แล้วสามโมงครึ่งกับสี่โมงอ่ะออยมาเช็คหน้าออยอีกทีคือมันทำให้แบบออยเซอร์ไพรส์มาก ซึ่งแบบ ต้องขอบคุณนางที่นางพระราชทานมาให้เรานะคะ แล้วออยก็แบบรีบไปจับโทรศัพท์มือถือ แล้วก็ มาถ่ายวิดีโอไว้ว่าฉันต้องรีวิว ฉันต้องรีวิวแป้งสีฟ้านี่ฉันต้องรีวิว ฉันต้องรีวิวเพราะว่าฉันไม่เคยมองนางเลย ฉันมีสีชมพูใช่ไหมออยไม่เคยมองนางเลยว่านางจะใช้ดี พอแบบเห็นหน้าตัวเองนะตอนนั้นนะคือฉันต้องรีวิว ต้องรีวิวจ้ะ ออยทาอย่างเดียวคือคอนซีลเลอร์ใต้ตาอย่างอื่นไม่ได้ทา พวกรองพื้น บี บี ครีม ซี ซีครีมอย่างเงี้ยออยไม่ได้ทานะคะ เนี่ยเดี๋ยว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 ออยจะลงให้ดู ตาออยอาจจะไม่โฟกัสที่กล้องนะคะ เพราะว่าเราเราอยากดูกระจกเนี่ยเออเราดูกระจกตรงนี้ก็ได้นี่หว่าข้างนี้ทา ข้างนี้ไม่ทานะคะ จะเห็น อ่ะ ตรงนี้ให้สังเกตรอยสิวนะคะ อ่ะ ดูใกล้ๆ รอยสิว รอยแดงนะคะ นี่ เดี๋ยวขอจับผมก่อนอ่า เห็นไหม ตอนนี้รอยสิว รอยสิวหายไป เห็นแค่รอยแดงนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะกดย้ำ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  เราจะกดย้ำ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 เพื่อให้รอยสิวหายไป นี่ เห็นไหม รอยสิวมันค่อนข้างที่จะกลบรอยสิว ได้มิด แต่ก็ยังคงให้งานผิวแล้วก็ดูไม่โบ๊ะนะคะ อืม ตรงนี้ดำๆใช่ปะเห็นไหม ตรงนี้มีรอยดำนะคะ นี่คือรอยสิวร่องรอยของคนมือบอลกดสิวนะคะ อย่ามาโฟกัสที่คอนะจ๊ะ <laughs> ฉันยังไม่ทาคอ อืม เห็นไหม ข้างนี้ใช้แป้ง Cute Press แต่ข้างนี้ยังไม่ใช้ ดูความแตกต่างของนาง ข้างนี้เห็นไหมรอยสิวเต็มเลย ข้างนี้สิวไม่เห็นละ เห็นไหม เห็นแต่น้อยมาก แบบจางๆ เห็นไหมเห็นไหมคะ ข้างนี้ ข้างนี้คือออยใช้แป้ง Cute Press แต่ข้างนี้ออยไม่ได้ใช้ เห็นไหม ความแตกต่างของนาง แต่ว่าตรงหน้าผากตรงซีกฝั่งนี้ออยใช้แป้งนะคะ แต่ตรงนี้มาหาตรงคางออยไม่ได้ใช้ เพราะออยต้องการจะปิดรอยสิวตรงนี้ให้เพื่อนๆดูว่า Cute Press รุ่นนี้มัน เอ่อ มันค่อนข้างที่จะกริบ ค่อนข้างที่จะปกปิดดีมาก บางคนอาจจะคิดว่ามันปกปิดแบบหนาไปหรือเปล่า confirm ว่าไม่หนาแล้วก็ระหว่างวันก็ไม่ drop ทำไมถึงบอกว่าระหว่างวันไม่ drop เดี๋ยวออยจะเอาหลักฐานให้ดู
ส่วนนี้ก็เป็นสภาพหน้านะคะของการที่ใช้แป้ง Cute Press ตลับสีฟ้าอันใหม่เนาะรุ่น Snow คือออยแต่งตั้งแต่แปดโมงครึ่งแล้วก็ตอนนี้ก็ สิบหกนาฬิกาไม่ใช่สิไม่ใช่สิบหกนาฬิกาคือนาฬิกาไม่รู้ยังสิบไม่ใช่สิบหกนาฬิกาสิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีคุณก็นับมาแล้วกันว่ากี่ชั่วโมงแล้วนะคะ
มันก็ได้เจ็ดชั่วโมงแล้วนะคะ โดยที่ออยซับหน้าไปหนึ่งครั้งด้วยกระดาษทิชชู่ นี่ หน้ายังเนียนอยู่แล้วก็ รู้สึกว่าคุมมันได้ดี คุมมันค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว ทุกคนก็คงจะเห็นแหละความแตกต่างของมันเนาะ เดี๋ยวออยขอไปแต่งหน้า ก่อนนะคะ แล้วจะมาโชว์ว่าหลังจากที่แต่งเสร็จแล้วอะหน้ามันคมกริบมันเนียนแค่ไหน เดี๋ยวออยไปแต่งหน้าก่อนนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ คุณสมบัติของแป้ง EvorySnow นะคะ คือเผยผิวกระจ่างใสเปล่งปลั่งดุจหิมะ ด้วยแป้งผสมรองพื้นที่มีอณู Snow Mica ช่วยปกปิดจุดบกพร่อง ติดทน ควบคุมความมันนานถึง แปด ชั่วโมง มีสารกันแดดและมีสารวิตามินซีทำให้ผิวดูกระจ่างใส กันน้ำ กันเหงื่อ แล้วก็ติดทน อันนี้คือไฮไลท์ คือประเด็นสำคัญมาก คือทุกวันนี้เรา บางคนก็ไม่ใช่แค่ทำงานออฟฟิศหรืออยู่ออฟฟิศนะ มันต้องออกไปข้างนอกนะ สิ่งที่สำคัญคือเวลาเราออกไปข้างนอกก็คือ คือเครื่องสำอางของเราก็ เครื่องสำอางของเราจะต้องติดทน กันน้ำ แล้วกันเหงื่อ และที่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือควบคุมความมัน เวลาเราออกไปข้างนอกใช่ไหม สมมติถ้าเราไปเจอลูกค้าไปทำงาน หรือว่าไปเดินห้างใช่ไหม หน้ามันเยอะมันก็มันก็ดูไม่ดีเนาะค่ะ ซึ่งจะเห็นจากวิดีโอนะ เดี๋ยวอาจจะโชว์วิดีโอให้ดูเนี่ย เห็นแป้งไหม เห็นเนื้อแป้งไหม แป้งมันจะมีความเป็นวิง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 ใช่ไหม มีความพุ่งอ่ะ พูดง่ายๆคือนางมีความพุ่งนะ ดูสิ นางจะเป็นเหมือน glitter แต่มันก็ไม่ได้ออก glitter ไปซะทีเดียวนะ เนี่ยคือมันทำให้หน้าเราพุ่ง เจ้าตัวสิ่งที่เป็นยิบๆนะ มันช่วยกระจายแสงของใบหน้าให้เรา ซึ่งมันทำให้หน้าของเราเหมือนมีแสงว่างั้นเถอะกระจายแสงออก กระจายแสงออก ทำให้หน้าเราดู bright ขึ้นนะ เอาแหละ เอาเป็นว่าไม่ชื่นไม่ชมไม่อวยนางเยอะ เดี๋ยวคนจะว่า เฮ้ย คือทำไมแบบชื่นชมอวยนางเยอะอย่างนี้ นางดูจริงหรออย่างเงี้ย ถ้าไม่เชื่อออย ว่ามันดีจริง คุณแค่เสียเงิน เจ็ดสิบเก้า บาทใน เซเว่น อีเลฟเว่น เพราะว่ามันมีขายตลับเล็กใน เซเว่น อีเลฟเว่น ราคา เจ็ดสิบเก้า บาท ไม่เสียหลาย เพราะว่าตลับจริงมันค่อนข้างที่จะแพงเนาะ ถ้ากลัวออยโกหกนะ ก็คือใน เซเว่น อีเลฟเว่น เป็นทางเลือก เป็นอีกทางเลือกนึงที่จะทำให้คุณ ประหยัดเงิน และอีกอันนึงคือถ้ามันไม่ดีจริง ถ้ามันใช้ไม่ดีจริง ออยจะไม่รีวิว เพราะว่าทุกอย่างที่ออยรีวิว คือเป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่ออยใช้ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ออยลอง เครื่องสำอางแป้งอย่างนี้นะ คือออยใช้ ออยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแพ้ง่าย ถ้าเราเจอแป้งอะไรดีอะ เราอะอยากจะรีวิวเลย เพราะว่าเราเข้าใจคนที่ผิวแพ้ง่ายด้วยกันเนาะ ส่วนอันนี้ก็เหมือนกันจ้ะ ไม่ทำให้เราผิดหวังนะจ๊ะ ผิวขาวใสเกาหลีเหมือนสาวเกาหลีจ้ะ ถึงวรรณกรรมจะมาจากญี่ปุ่นแต่นางบอกว่าสโนว์มันต้องขาวใสแบบเกาหลีนะจ๊ะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ ช่วยกด subscribe ด้วยนะคะ ช่วยกดแชร์เป็นกำลังใจให้ออยด้วยนะคะ เพราะว่าก็คืออยากจะได้ยอดซับเยอะๆแหละ ถ้าเราได้ยอดซับน้อย มันก็เหมือนเราจะกลับไปเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่เนาะ เพราะว่ามันใกล้จะครบเวลาหนึ่งปีที่ทำคลิปจริงจังแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ วันนี้ออยลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ